โอเค ตอนนี้เรามาที่ Duty Free นะครับ ซึ่ง Duty Free เนี่ยคือตรงนี้เมื่อกี้มีเพื่อนฝากหิ้วของเราก็มาหิ้วนะครับ แล้วทีเนี้ยเรากำลังจะเข้าสู่ Malaysia แล้ว ตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบเขตแดนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างไทยกับ Malaysia นะครับ ซึ่ง Duty Free นี้มันก็มีของที่ราคาถูกหลายอย่างนะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอ่ะ เมื่อกี้หิ้วไปเยอะเลย อันนี้นะครับ Duty Free นะ ถ้าดูจากด้านนอกนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยก็คือว่า Malaysia วันนี้คือแบบมาชิวๆมาคนเดียวนะครับ ก็ถือว่าไม่ต้องรีบอะไรมากนะครับ วันนี้อยากไปไหนก็ไปนะ มีติ๊ด3ใบเที่ยวไปเลยตามสนุกนะครับ งบมีอยู่1,000 กว่าบาท ก็เดี๋ยวเราจะขับเข้า Malaysia แล้วขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ Malaysia อย่างเป็นทางการ <coughs> ซึ่ง Malaysia ตอนนี้ก็สังเกตดูรถใหญ่แม่งโคตรเยอะเลยนะ รถหัวลาก แล้วก็มีซ้ายมือนะ ก็จะมีแท็กซี่นะครับ ตอนนี้เราใช้ด่านสะเดานะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเข้าด่านวันนี้จะไม่ใช้แอปมาดาเซล่าแล้วนะ ก็คือว่าไม่ต้องโชว์แล้ว เราสามารถที่จะยื่นแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวแค่นั้นเอง ตอนนี้เราก็น้ำมันเหลืออีกนิดนึงละ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อน แล้วก็เส้นทางที่เราจะวิ่งไปวันนี้ก็สนุกสนุกนะ วันนี้แบบไม่ได้มีโปรแกรมอะไรมาก ไปเรื่อยๆ แล้วแต่สนุก แล้วแต่ว่าวันนี้ใจมันอยากไปทางไหนนะ ไปตามใจตัวเองเลยนะ ที่สำคัญคือมีตังค์เติมน้ำมันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ น้ำมันแม่งขีดกระพริบแล้วนะ ตอนนี้เราก็ไปตามเส้นทางที่เราคุ้นเคยนะครับ นี่มีป้ายมาเลเห็นไหมสังเกตไหมป้ายมาเลเนี่ยจะเป็นสีดำตัวหนังสือสีขาวนะครับ แล้วก็รถมาเลนะ ของเขาเลยโปรตอนแอนตอนนี้ซูซูกิสวีฟนะซูซูกิไปกัน2คันเมื่อกี้เห็นแล้ว เดี๋ยวเราไล่ดีกว่า เพื่อความสนุกอยากลองไหม ไปดูว่ารถมาเลไอ้รถโปรตอนเนี่ยวิ่งเท่าไหร่ผมบอกให้เคยเจอ107อ่ะมาลองกัน
โอเค รถ Suzuki Swift ถือว่าเฮ้ยแรงใช้ได้นะ รถมาเลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันเขาถูกด้วยแม่งกดได้เต็มที่เลย แต่ตอนเนี้ยขอเข้าปั๊มน้ำมันก่อนละ ถึงปั๊มพอดี น้ำมันก็หมดแล้วนะครับ ไหนๆวันนี้นะครับเราก็มาแบบชิลๆแล้วนะ ผมก็เลย คิดอะไรขึ้นอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้ Google Map แบบออฟไลน์นะครับ เนื่องจากเป็นความงกของผมเองนะครับ ที่ ไม่ขี้เกียจ ซื้อซิมละ เพราะว่าการซื้อซิมครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้แค่ 7 วันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้แบบ Google Map แบบออฟไลน์ดีกว่า เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีโปรแกรมที่จะไปไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าผมมีโปรแกรมว่าผมจะวิ่งจากด่านสะเดานะครับ แล้วก็ไปออกที่ด่านปาดังเบซานะ โดยที่ผมจะทำ Google Map ไว้นะครับ หลายคนอยากรู้ใช่ไหมว่าการใช้ Google Map แบบออฟไลน์เนี่ยแบบไม่มีสัญญาณมือถือเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ การใช้ Google Map แบบออฟไลน์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็เข้าไปที่ Google Map นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่แผนที่ออฟไลน์นะครับ แล้วเราก็มาเลือกแผนที่ของคุณเองนะครับผม โดยที่มันจะวางพิกัดไว้นะครับ เราก็ซูมเข้าซูมออกเลยนะครับผมจนได้ขนาดที่พอใจแล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ รอจนครบ 100%จากนั้นนะครับมาเลือกจุด 3 จุดนะครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็น เปลี่ยนชื่อนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราชอบเลยนะครับ ผมจะตั้งเป็นทดสอบไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย ทีนี้ผมลองปิดทั้ง Wi-Fi แล้วก็ทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็กลับเข้าไปที่ Google Map อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ไม่มีสัญญาณแล้วนะครับ เข้าไปที่กดออฟไลน์นะครับ แล้วเราก็เลือกแผนที่ที่เราทดสอบไว้นะครับ เมื่อกี้ โดยที่เริ่มต้นเส้นทางได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกจุดหมายของเรานะครับ ว่าเราจะไปที่ไหน โดยที่ผมจะเลือกจากแผนที่นะครับ แล้วเราก็ไปปักหมุดไว้สักที่หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ผมลองขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปตามเส้นทางนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับ แบบออนไลน์เลยนะครับ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
แล้วทีนี้ ผมจะลองแกล้งเลี้ยวซ้าย ออกนอกเส้นทางดูนะครับ ว่ามันจะพาไปยังไงนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายออกไปนะ
ไปทางใต้
อ๋อ มันยังหาเส้นทางใหม่นะครับ เปรียบเสมือนคล้ายๆเหมือนมีเน็ตเลยนะครับ
อีก 100 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา จากนั้น เลี้ยวขวา
โอ้โห มันบอกอย่างนี้เลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่เราไปแบบออฟไลน์นะ แต่มันยังหาเส้นทางได้ ถ้าเกิดว่าเราไปผิดเส้นทาง เดี๋ยวเราไปทดสอบจริงกันที่ประเทศ Malaysia ดีกว่านะครับ กับคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็แค่ลองเล่นๆดูนะครับ แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าเอ้ยมันใช้ได้จริงด้วยนะครับ เดี๋ยว
ไปทางตะวันตก
วันอาทิตย์นี้ผมจะไป Malaysia นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมจะล็อกไปที่จุดต่างๆนะครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
โดยที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแบบออฟไลน์ไว้นะครับ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ อันเนี้ยมันใช้ได้เฉพาะแบบขับรถยนต์เท่านั้นนะครับ โหมดอื่นเนี่ยจะใช้ไม่ได้
โอเค แล้วตอนนี้เราใช้แผนที่แบบออฟไลน์นะครับ ลอง test ดูนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้จริงด้วย เราวิ่งไปตามนั้นเลย เดี๋ยวเราดูกันนะ เส้นทางการวิ่งแบบออฟไลน์นะ เราล็อกไปที่ด่านปะดังเบซานะครับ ดูว่า Google จะพาไปถูกไหมนะครับ แบบออฟไลน์นะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เส้นทางโค้งเนี่ยกำลังมันมากเลย ทางสนุกมากเลย น้ำมันก็เต็มถังแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางในแผนที่ของผมนะครับ ที่ผมล็อกไว้นะครับ โดยที่ผมเริ่มจากด้านขวามือนะครับ แล้วก็ไปปักหมุดสีแดงนะครับ ที่ด่านปะดังเบซานะครับ โดยที่เส้นทางเนี่ยระยะทางก็ประมาณ 50 กิโลนะครับกำลังสนุกเลย ซึ่งการมาคนเดียวเนี่ยมันก็ดีอย่างนี้นะครับ โดยที่ขวามือนะมันจะเป็นจุดเช็คอินอยู่นะ เดี๋ยวมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ จุดเช็คอินนั่นก็คือเป็นรูปเกี่ยวกับอุณหภูมินะครับ ซึ่งอุณหภูมิวันนี้เนี่ยโคตรร้อนเลยนะครับ 40 องศากว่าเลยนะครับ แล้วก็นี่คือการเดินทางครั้งแรกคนเดียวเกี่ยวกับเส้นทางนี้นะครับ สังเกตดูว่าวิวเนี่ยถือว่าวิวสวยมากเลยนะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่แบบว่า เหมือนไม่มีบ้านคนด้วยนะ แล้วก็วิ่งได้แบบ สนุกนะครับ แล้วก็จะจอดตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ก็คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเส้นเลี่ยงเมืองอะ่ะ แล้วก็การวิ่งของประเทศเขาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าแทบจะไม่มี อะไรให้แบบกังวลใจเลยนะครับ ไม่ต้องมากลัวว่าจะมีอะไรออกมาจากข้างทางซ้ายขวานะครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยจะมีเป็นแหล่งชุมชนก็คือแหล่งชุมชน จะเป็นเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเป็น location ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้านอกเมืองก็คือนอกเมืองไปเลยนะครับ โดยที่ถนนเนี่ยจะตัดตรงแล้วก็วิ่งกันยาวๆเลยนะครับ วิวสวยมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ปาดังเบซานะครับ ข้างหน้าคือเราจะกลับไทยแต่เราไม่กลับนะครับ เราขี้เกียจกลับประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเที่ยว ปาดังเบซาดีกว่า ไม่เข้าไทย ไปหาอะไรกินกันนะครับ แก้มปากน้ำเก๊กฮวยนิดหน่อย เอาไปฝากเพื่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมรถกระบะ เพียบเลยกระบะไทยทั้งนั้นเลย กระบะไทยที่แหละด่านปาดังอ่ะเห็นไหม ร้านปลอดภาษียังเป็นภาษาไทยเลยมึง ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Duty Free นะครับ Duty Free มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็ได้ของตามที่บอกไว้นะครับ Duty Free นะครับ ก็จะมีของอะไรหลากหลายไป ก็ซื้อมากินเล่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไหนๆใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการขับรถเที่ยวนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก กดติดตามเพจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ